กราบสวัสดี กัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่เก้าตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้เราจะพามาดู ว่าการออกแบบ พื้นที่ของเรา นะครับสวนป่าขาดงเรา ออกแบบพื้นที่แบบไหนนะครับ ตรงนี้เป็น ด้านหน้านี้เป็นถนนนะครับ เป็นถนนเข้าหมู่บ้าน ส่วนตรงนี้เราจะ เก็บไว้เป็น ทำเป็น ลานนะครับเป็นลาน เป็นลานโล่งๆนะครับ อาจจะทำกิจกรรมก็ได้หรือว่าจอดรถก็ได้นะครับ นี่ครับเรามีแผนไว้อย่างนั้นฮะ ตอนนี้ยังเป็น ทุ่งนาอยู่ นะครับ ตรงนี้ก็คือ นี่เราเริ่ม เราเริ่มถมที่แล้วนะครับถมที่ตรงนี้ นะครับ ตรงทางเข้าสวน นี่ครับ ตรงนี้ก็จอดรถได้ หลายคันนะครับ นี่ แล้วก็ <coughs> ขออภัยครับ อ่า ตรงรั้วนี่ครับนี่เป็นรั้ว นะครับ ริมรั้วด้านนอกเนี่ยเราจะทำเป็นขี้เหล็กนะครับ จะมีขี้เหล็กปลูกขี้เหล็กเอาไว้นะครับ ยังไม่ได้ตัดนะครับต้องตัดแต่งลงมา เขาเริ่มสูงแล้วนะครับ ตรงนั้นเราจะตัดแต่งลงมาให้เป็น ที่เก็บขี้เหล็กได้นะครับส่วน ขี้เหล็กแถบนี้นะครับ <coughs> ส่วนขี้เหล็กแถบนี้ เราจะเก็บไว้ทำ ทำพันธุ์นะครับ ทำเมล็ดพันธุ์ นะครับ ถ้าเราจะเพาะหรือว่า เราจะขยายพันธุ์นะครับหรือว่า สหายท่านใดต้องการขยายพันธุ์นะครับ เราก็แบ่งปันได้นะครับ ตรงนี้คือเก็บเมล็ดพันธุ์ <coughs> ส่วนทางเข้า นะครับ ทางเข้าก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ถามว่า จากวันนั้นถึงวันนี้นะครับ ถ้าถามว่าวันนี้ <coughs> ผม ถ้าเลือกได้ผมจะปลูกป่าเหมือนเดิมไหม นะครับ ผมก็ยังคิดเหมือนเดิมนะครับ ผมยังคิดเหมือนเดิม ผมก็ยัง <coughs> ปลูกเหมือนเดิมนะครับ อากาศเปลี่ยนนะครับ เริ่มมีอาการนิดๆนะครับ <laughs> ทีนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นทาง เราทำเป็นอุโมงค์ไว้นะครับ เพื่อเป็นทางให้ท่านใดที่จะเข้ามาเยือนนะครับ อยากจะมาเดินชมสวนนะครับ นี่ครับ ช่องนี้เลยเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับ มันแล้วก็จะมีทางเข้าไปในป่านะครับ เราจะไม่เข้าไปนะครับ ส่วน <coughs> ถัดมาตรงนี้เป็นคลองนะครับ เราทำเป็นคลองไส้ไก่ ช่วงเราปลูกแรกๆเราก็จะปล่อยน้ำลงคลองนะครับ ช่วงหน้าแล้งปล่อยน้ำลงคลองแล้วก็จะมีร่องเล็กๆอยู่ในป่านะครับ พอน้ำล้นคลองตรงนี้ ก็จะไหลเข้าตามคลองเล็กๆนะครับร่องเล็กๆซึ่งร่องอ่ะเอารถไถยกนะครับ ก็จะล้นจากคลองตรงนี้และไหลเข้าร่องเล็กๆนะครับ รักษาความชุ่มชื้นนะครับ ส่วนน้ำที่มาหล่อเลี้ยงตรงนี้ก็เป็นน้ำบ่อใหญ่นะครับ เราใช้ระบบน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ มาหล่อเลี้ยงป่าของเราตอนสมัยเล็กๆนะครับ ผ่านมาห้าปีครับ ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับ ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็สบายไปเรื่อยนะครับ สบายไปเรื่อยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นป่านะครับ ถัดมานี้ก็เป็นป่า เป็นป่าทั้งหมดนะครับนี้ นี่เป็นป่าทั้งหมดเลย ส่วนด้านซ้ายมือเราจะใส่ต้นทองกวาวนะครับ ต้นทองกวาว หรือว่าดอกจานนะครับแหมเราจะทำเป็นแนว ดอกต้นไม้นะครับ ดอกจานนะครับ ส่วนต้นนี้เป็นต้นว่านะครับ ต้นไม้ที่อยู่ริมรั้วนี่เราไม่ได้ปลูกนะครับ เป็นผลพวงของนกนะครับ นก ก็จะมีต้นว่ามีต้นข่อยนะครับข่อยก็มีนะครับข่อยผลผลพวงของนกนี่ครับ ประโยชน์ของนกเป็นไงครับ เยอะแยะมากมายเลยครับ นี่ ส่วนริมทางนี่เราก็ปลูกไผ่ไว้นะครับ ตอนแรกปลูกไผ่ไว้ ไผ่นี่จะผมปลูกไว้เพื่อกันลมนะครับ ตอนแรก <coughs> เอาไว้กินหน่อด้วยไว้กันลมด้วยนะครับ ช่วงแรกๆนะครับ เพราะตรงนี้เป็นทุ่งโล่งนะครับ เป็นทุ่งโล่ง ช่วงแรกๆเป็นทุ่งโล่ง พอหน้าฝนเนี่ย ช่วงอ่าเขาเรียกฝนฤดูพายุฤดูร้อนเนาะนั่นแหละพายุฤดูร้อนจะแรงมากนะครับ จะแรงมากแล้วก็ผมก็ใช้ไผ่นี่เพราะไผ่โตเร็วนะครับ เป็นกันชนไว้ก่อนกันชนลมไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่ต้นไม้จะโต แต่พอ เพราะไผ่โตเร็วนะครับเป็นกันชนได้ดีนะครับ แล้วก็ผมก็ปลูกป่า ป่าตอนนี้ป่าก็โตแล้วนะครับ ไผ่ก็ได้ผลผลิตกินหนอ ตลอดนะครับ ส่วน ไอ้ต้นนี้นะครับกางจางอยู่นี่ครับ เขาเรียกว่ากางจางนะบ้านผมกางจาง นะครับ ใบร่วงแล้วนะครับ ใบเขาจะเยอะมาก และตอนนี้ร่วงครับ พอร่วงลงมาก็เป็นปุ๋ยให้กับเรานะครับสร้างดินดีให้กับเรานะครับ อ่าพอเขาร่วงหมดเดี๋ยวรอเขาร่วงหมดแล้วก็ อ่าผมเคยเอาไปขยายพันธุ์นะครับ คือลักษณะนี้ การขยายพันธุ์ผมสังเกตนะครับ คือ ถ้า ผมตัดกิ่งไปไปชำนะครับตัดกิ่งไปชำ เรารอจังหวะนะครับ เนี่ยเวลาใบเขาร่วงอย่างนี้นะครับ พอใบเขาร่วงเสร็จ แล้วเขาจะเก็บกักเก็บสารอาหารไว้ในลำต้นไว้ในกิ่งก้านของเขานะครับ กักเก็บสารอาหารไว้ และเราสังเกตตรง อ่าตรงตาเขานะครับเขาจะมีตาเขาอยู่มีมีตาเขาเป็นตะปุ่มตะปุ่มอยู่นะครับเป็นตาที่ที่จะงอกที่จะงอกใบหรืองอกแตกยอดออกมานะครับจะมีตาอยู่ เออเราสังเกต เขาจะเป็นตะปุ่มอยู่นะครับ สังเกตว่า ตาเขาเริ่มโต เริ่ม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 โตเยอะๆเราก็ตัดเลยนะครับช่วงนั้นตัดเลย นะครับอย่าเพิ่งให้เขาแตกนะครับ ตัดเลยตัดช่วงนั้นเพราะว่า เขาเก็บกักเก็บสารอาหารไว้เต็มที่แล้วนะครับ พร้อมที่จะงอกนะ พอเราตัดปุ๊บเอาไปชำนะครับ เอาไปชำแป๊บเดียวครับแตกยอดเลยนะครับ แตกยอดขึ้นมาเลย นะครับผมลองดูแล้วครับผม ผมทำมาแล้วครับได้ผลนะครับได้ผลดีมากเลย นะครับสำหรับต้นไทรนะครับไทรป่าลืมบอกชื่อไปเมื่อกี้ เป็นต้นไทรป่านะครับ เออ และนี่ก็เป็นป่านะครับ <coughs> นี่ทางเข้ามาซึ่งตรงนี้เป็นทางเข้าบ้านเรานะครับ ตรงนี้เป็นทางเข้าบ้านเรา ก็จะมีกล้วยนะครับมีกล้วยเหลือประปรายนะครับ ซึ่ง ช่วงแรกเราเอากล้วยเป็นพี่เลี้ยงนะครับนี่ ก็ยังพอเหลือประปราย ครับบางทีเรา ไม่ได้มาดูนะครับไม่ได้มาดูก็บางทีเหลือแต่ เหลือแต่เครือนะครับส่วน ส่วนกล้วยอ่ะหายหมดแล้วนะครับนกกินนะครับ โอ้ฟ้าวันนี้ ดูท้องฟ้ายามเช้าครับ นี่ครับ ท้องฟ้าบนสวนป่าขาดงของเรา นะครับ ทำมึนงดงามนะครับนี่ครับธรรมชาติ นะครับเขาจะ สร้างความประหลาดใจให้กับ เราเรื่อยๆนะครับธรรมชาติ เขาจะไม่ ความสวยงามเขาจะมีหลายรูปแบบนะครับ อืมนั่นคือเสน่ห์ เสน่ห์ของธรรมชาตินะครับ ถ้าเรา รู้จักเราเข้าใจธรรมชาติผมว่าก็ ก็มีความสุขนะครับถ้าเราเข้าใจตรงนี้นะครับ อืม แต่ต้องคนที่รักธรรมชาติจริงๆนะครับ นี่ ตรงนี้ก็เป็นบ้านเรานะครับ อ่าตรงบ้านเราก็ทำ บ่อน้ำเล็กๆไว้นะครับ ทำบ่อน้ำเล็กๆไว้ตรงนี้นะครับ ไม่ลึกนะครับบ่อตื้นๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าบ้านเรา นะครับ บ้านสวนกลางป่านะครับ บ้านสวนกลางป่าส่วน ตรงนี้นะครับ ที่เห็นหลังคาแป๊บๆตรงนี้นะครับ ก็เป็น ศูนย์เรียนรู้ของสวนป่าขาดงเรา ชื่อว่าปอขี้ไก่นะครับ ตั้งแต่เปิดมา อบรมได้แค่สองครั้งนะครับ ส่วนปีนี้ ก็ไม่มีเวลามาดูแลนะครับ นะครับก็มีห้องน้ำสองห้อง นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่อยู่อาศัย เป็น ที่ทำปุ๋ยใบไม้ ที่เพาะกล้าไม้ นะครับและพืชผักสวนครัวเราเล็กน้อย นะครับแล้วก็เป็นที่อยู่อาศัย มี แทงน้ำด้วยนะครับ บริเวณนี้แล้วก็มีป่า อยู่ ล้อมรอบ นะครับ ทีนี้ มาลงมาเรื่อยๆ ลงมาเรื่อยๆก็จะเป็นแปลงนาของเรา พื้นที่ตรงนี้ ยี่สิบสองไร่กว่านะครับ พื้นที่นาตรงนี้เป็นยี่สิบสองไร่กว่า เราเหลือนาตอนนี้ อยู่ประมาณ เฉพาะนานะครับ ประมาณสี่ไร่นะครับประมาณนี้นะครับสี่ไร่นิดๆสี่ไร่สองงานนี่แหละผมไม่แน่ใจ นะครับ นี่ การออกแบบแปลงนาของเรา เราจะทำคะนาใหญ่ๆนะครับ คะนาใหญ่ๆและตรงคะนาเราก็จะปลูกต้นไม้ นะครับปลูกต้นไม้ไว้ ปลูกต้นไม้เอาไว้นะครับ ส่วน คลองตรงนี้นะครับ นี่เป็นคลองนะครับ ที่หญ้ารกๆนี่นะครับ ตรงนี้ น้ำถ้าเกิดน้ำเยอะๆนะครับ ล้นจากในป่าข้างบน ป่าข้างบนหลังบ้านเรานะครับ ล้นจากตรงนู้นนะครับ จะไหลเข้ามาตรงคลองนี้นะครับ มีท่อ จะไหลมาตรงนี้นะครับ น้ำอินทรีย์วัตถุ จากในป่านะครับ ที่เป็นขี้นกขี้ปลวกขี้ไส้มูลไส้ดงไส้เดือนอะไรนะครับ พวกอินทรีย์วัตถุต่างๆนะครับ ที่ไหลพัดพามากับน้ำกิ่งไม้ใบไม้นะครับ ก็จะไหลมาตามคลองนี้นะครับ ไหลมาตามคลองนี้เสร็จ แล้วก็มาลงแปลงนาข้าวของเรา เป็นไงครับ ในขณะที่คนอื่น ต้องหาซื้อปุ๋ยทุกปีนะครับ แต่เราไม่ใช่นะครับ เพราะว่า ปุ๋ยของเราอยู่ในป่านี้เองนะครับ นี่ ใบไม้ที่ท่านเห็นข้างหน้าผมเนี่ย เขาจะร่วงทุกปีนะครับ ร่วงทุกปีและร่วงทุกใบนะครับ ไม่มีเหลือนะครับ เขาจะผัดใบทุกปีนะครับ ใบแก่เขาจะร่วงลงมาทุกปีนะครับ และเขาจะงอกใหม่ และก็ร่วงลงมาให้เราทุกปี ท่านคิดดูว่า เยอะไหมครับ ปุ๋ยผมเยอะไหม นะครับ ปุ๋ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วไม่ได้ซื้อหานะครับ ยิ่งโตก็ยิ่งเยอะนะครับ ยิ่งโตยิ่งเยอะ นะครับ ท่านดู ดูใบไม้ครับ มหาศาลนะครับ ปุ๋ยผมนี่มหาศาลเลยนะครับ ต่อปีเนี่ย ท่านคิดดูว่า จะมีเยอะมากมายขนาดไหน นะครับ เออ นี่ครับ พระเอกเลยนะครับ ไอ้ใบไม้นี่พระเอกเลยนะครับ ผมมองเป็นพระเอกเลยนะครับ ดูดซับ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้นะครับ ปลดปล่อยออกซิเจนได้ ร่วงลงมาเป็นปุ๋ยได้นะครับ ทำให้พืชเจริญงอกงามได้ดีทำให้ดินดี เห็นยังไงครับ สุดๆครับพระเอก นะครับ ส่วนนาแปลงนี้ <coughs> นะครับ ตรงนี้มีสองไร่หว่าตรงนี้นะครับ แล้วก็ มีปลายนาตรงนู้นด้วยนะครับ ปลายนาตรงนู้นก็ประมาณไร่หว่า นะครับ รวมแล้วก็น่าจะประมาณสี่ สี่ไร่นิดๆนะครับ ทีนี้ ไอ้นาแปลงนี้นะครับ ปีหน้าเราก็ น่าจะได้ขุดอีกนะครับ น่าจะได้ขุดอีกนะครับ ย่อลงไปอีกนะครับ อาจจะเหลือประมาณหนึ่งไร่นะครับ อาจจะเหลือประมาณหนึ่งไร่ เพราะว่า เราจะขุดเป็นบ่อนะครับ แล้วก็ทำเป็นลานนะครับ เผื่อได้ทำกิจกรรมอะไรหลายๆอย่างนะครับ กลางแจ้งนะครับ แล้วก็จะปลูก ของกินเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็เลี้ยงปลานะครับ ในบ่อนะครับ เราวางแผนไว้แบบนั้นนะครับ นาก็จะเหลืออีกประมาณสัก หนึ่งไร่นะครับ ตรงนี้ ปีหน้านะครับ ย่อลงไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าการทำนาเยอะเนี่ย ผมว่า สิ้นเปลืองมากครับ ในมุมมองของผมนะ สิ้นเปลืองจริงๆนะครับ ลงทุนเยอะนะครับ ลงทุนเยอะนะครับ ยิ่งนาเยอะก็ลงลงทุนเยอะนะครับ บรรยากาศช่วงเช้านะครับ ดูนกเขาออกหากิน นี่ครับ อ่าและปีหน้าก็จะ มีการขุด อีกนะครับ แปลงนาข้าวตรงนี้นะครับ ส่วนถัดลงมาด้านล่าง นะครับถัดลงมาด้านล่าง ก็จะเป็นคันนาของเรา เป็นคันนาของเรา นะครับ ตามสูตรครับ ตามสูตรเลย คันนาของเราจะปลูกป่าแบบนี้นะครับ ดูดิครับปีนี้ ผมว่ามัน ต้นต้นไม้ ใหญ่ใหญ่โตเร็วมากเลยนะครับปีนี้ <coughs> ตามสูตรครับ ปลูกป่าบนคันนานะครับ นี่ บางท่านก็เรียกคันนาทองคำนะครับ บางท่านก็เรียกทองคำเขียวนะครับ ถูกหมดนะครับ เรียกยังไงก็ถูกหมดนะครับ นี่ชัดเจนนะครับชัดเจนมาก นี่เรามาเจอ กล้วยนะครับนี่ เริ่มสุกแล้วนะครับนี่ นกเริ่มมากินแล้วมั้งนี่ครับ นี่ก็สุกแล้ว นะครับแต่ยังไม่ได้ตัดนะครับ นี่ เออลืมบอกไปตรงนี้นะครับถอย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  ตรงนี้ก็เป็นคลอง คลองน้ำสารเคมีนะครับ เราจะไม่ให้สารเคมี น้ำสารเคมีจากนาข้างบน ที่เขาใช้สารเคมีกันนะครับไหลเข้าแปลงนาเรา เราก็ทำคลองแบบนี้นะครับที่หญ้าเกิดทั้งหมดครับ เป็นคลองนะครับไหลผ่านลงนา ข้างล่างเลยนะครับ เพราะว่า นาเราเป็นทางน้ำผ่านนะครับ อ่า ส่วนตรงนี้ก็เป็น คันบ่อนะครับคันนานั่นแหละครับ อ่าเป็นคันบ่อนะครับเพราะว่า ทำไมต้องเรียกคันบ่อเพราะว่า ด้านนี้เป็นบ่อ นะครับ เป็นคันบ่อ เราก็ปลูกป่าไว้อย่างนี้นะครับ แน่นเลยนะครับ นี่แน่นเลย ส่วน มาตรงนี้ก็เป็นบ่อปลาของเรา ตกกินตลอดนะครับ เวลาหน้าแล้งงมหอยได้นะครับ กุ้งก็เยอะนะครับ ปลาซิวเยอะ กุ้งเยอะ หอยเยอะนะครับ นี่ มีกินตลอดเลยนะครับนี่บ่อปล่อยปลาครั้งเดียวนะครับ แล้วเราก็หมักหมักฟางไว้อย่างนี้นะครับ หมักฟางไว้ให้เป็นอาหารของปลานะครับ นี่ หมักไว้ลักษณะนี้ นะครับ ปลาเขามากินนะครับ อ้วนนะครับ มาตกปลาแล้วปลานี้อ้วนตุ้ยอุ่นตุ้ยเลยนะครับ มาตรงนี้ <coughs> ตรงนี้ก็จะเป็นโคกนะครับแต่จะเป็นโคกกลางบ่อเลยนะครับ เหมือนเกาะเลยนะครับ ตรงนี้มีทางเข้าตรงเดียวตรงนี้นะครับ ทางเข้าตรงเดียวตรงนี้ บนเกาะตรงนี้เราก็ปลูกป่าไว้ อ่า เป็นไงครับ ยัง ยังรอเลยนะครับ นะครับ ไปไม่ถึงครับ นู่นนะครับ ปลายนาของเราตรงนู้นนะครับ สุดป่าตรงนู้นนะครับ ตรงปลายนาก็จะมีบ่อใหญ่นะครับ มีบ่อใหญ่บ่อบ่อนั้นบ่อใหญ่มาก บ่อน้ำบ่อใหญ่มาก ถัดขึ้นไป ถัดบ่อขึ้นไปก็จะเป็นแปลงนาแล้วก็แปลงป่า แปลงป่าของเราอีกนะครับ ตรงปลายนานะครับ เราจะ ถึงแค่นี้พอนะครับ แล้วเราก็จะกลับแล้ว นะครับ โอเค ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวนป่าขาดงของเรา นะครับ ถ้าเราไม่กล้าเปลี่ยนนะครับ ถ้าเราไม่กล้าเปลี่ยน วันนั้นนะ เราก็ไม่ได้เจอแบบนี้นะครับ วันนี้เราก็ไม่ได้เจอแบบนี้นะครับ เพราะวันนั้นเรากล้าที่จะเปลี่ยนนะครับ กล้าที่จะเปลี่ยนแล้วก็ นี่คือ ผลจากผลจากการลงมือทำนะครับของเรา นะครับ อย่างที่ท่านเห็นนี่นะครับ ผ่านมาห้าปี แล้วไม่เคยเสียใจนะครับ ที่ทำแบบนี้นะครับ ไม่เคยเสียใจ และตรงข้ามด้วยนะครับ ภูมิใจด้วยนะครับ ที่ได้ ป่าอันสวยสดงดงามแบบนี้นะครับ วันนี้ถ้าเราวันนั้นถ้าเรากลัวนะครับ ก็ไม่มีวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ